สวัสดีค่ะพบกับดิฉันอวยพรคำมีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะวันนี้นักข่าวพลเมืองลงพื้นที่มหาวิทยาลัยราชพัฒเลยเพื่อฟังความคิดเห็นของนักศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการสวมหมวกนิรภัยภายในรั้วมหาวิทยาลัยติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ จากสถิติกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒเลยพบว่าในช่วงปี2559นี้มีการเกิดอุบัติเหตุ3ครั้งต่อ1วันทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของนักศึกษาจํานวนไม่น้อยนั่นทำให้มหาวิทยาลัยราชพัฒเลยมีการประกาศให้พื้นที่มหาวิทยาลัยเป็นเขตควบคุมวินัยจาราจรโดยบังคับให้ผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ ต้องมีการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่รถในลัวมหาวิทยาลัยค่ะเวลาเดินทางมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะน้องสวมหมวกกันน็อกหรือไม่สวมหมวกกันน็อกไหมคะค่ะถ้าวันไหนที่เข้าไปนอนในเมืองมาก็จะสวมมาค่ะแต่ถ้าวันไหนที่นอนอยู่หอก็จะไม่สวมค่ะแล้วไม่สวมเพราะอะไรอะคะเพราะว่ามันอยู่ใกล้เราก็เลยแบบขี้เกียจสวมค่ะแล้วแต่ถ้าออกจากในเมืองมาก็คือกลัว เอาไว้กันตำรวจถึงแม้ว่าจะมีป้ายเขตควบคุมวินัยจาราจรแต่นักศึกษาที่นี่ยังคงละเลยกับการสวมหมวกนิรภัยซึ่งเราสามารถพบเห็นได้ทุกวันค่ะโดยหลายคนบอกว่าหมวกนิรภัยที่ใส่มานั้นมักถูกละขโมยเป็นประจำเลยทำให้ตนไม่อยากใส่ทำไมถึงไม่สวม,มหมวกกันนกอะคะอ๋อพอดีเอาหมวกกันนกมาแล้วมันชอบหายครับในมองชอบขโมยหก,กันนกล้ว ไม่ซื้อใหม่หรอคะพี่ซื้อไม่ไหวครับเคยหายนาอกสองรอบครับก็เลยไม่เอามาเลยค่ะใครอยากจะถามว่าที่สวมหมวกกันน็อกอะคะเพราะอะไรคะเพราะความปลอดภัยครับความปลอดภัยของตัวเราเองการเซฟตี้ก็จะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วอยากฝากถึงอะไรคนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกบ้างคะคนจะสวมนะครับเพราะเพราะความปลอดภัยของตัวเราเองคือเราความปลอดภัยเราหาซื้อไม่ได้นะครับผมข้อมูลจากมูลนิธิเมาไม่ขับเปิดเผยว่า ในแต่ละปีคนไทยกว่า24,000คนต้องตายบนท้องถนนบาดเจ็บอีกกว่า1ล้านลายโดยอุบัติเหตุเห,เหล่านั้นเกิดขึ้นกับจักรยานยนต์ถึงร้อยละ80และข้อมูลที่น่าตกใจก็คือในจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเหล่านั้นร้อยละ90เกิดขึ้นขณะผู้ใช้จักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภยัยซึ่งมีจำนวนสูงถึง14,000คนต่อปี อุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะและแม้นี่อาจจะเป็นเพียงการจราจรภายในมหาวิทยาลัยราชพัฒนเลยแต่ก็อาจจะสะท้อนให้เราเห็นค่ะว่าสังคมของเรามีความตระหนักถึงความปลอดภัยในการขับขี่มากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารกับนักข่าวพลเมือง C ิ t i z e น Reporter ได้ค่ะเพียงแบ่งปันเรื่องราวหรือมุมมองใกล้ตัวเข้ามาที่ f a c e b o o k c o m c i t i z e n t h a i p b s หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้พลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ